อุ้ยพี่น้องพอแล้วเด้อจ้ะ เห็ดเผิงขมยูคาเนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อนี้มานอกสถานที่เด้อพี่น้อง งามๆเลยเนาะ มื้อนี้เฮามาทางอำเภอชุมพลเนาะจ้ะ
อ่า
ชุมพลบุรีสุรินทร์เนาะ
งามครับผม
นี่กำลังออก
ดูน้อยๆก็ลอง
นี่จมนี่ ท้องก็ฟดเนาะ
<laughs>
หัวรุดล่ะ โอ้ยงามๆเลย พี่น้องกำลังอ่อนๆเลยเด้อจ้ะ ชุมพลบุรีสุรินทร์เนาะ
ครับ
คุณดอกนั้น ปาดขาแบบใหญ่เลย อุ้ยขาอ้วนปักเลย พี่น้องดอกอ่อนๆเลยเด้อจ้ะ โอ้ยมือสั่นแดดๆ
งามครับผม <laughs>
กำลังออกเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนาะกำลังไปเสือหน่อย
ครับผม
โอ้ยกำลังงามๆเลย กำลังออกเด้อจ้ะ โอ้ยขาตุมุเตมิเนาะ ปกไว้ก่อน โอ้ยนี่เด้พี่ตั้งแต่ไก่ก็มี
ผม
พี่น้องจ้าเห็นบ่
งาม กำลังกลมๆงามๆเลย
นี่
อืม
เห็นอยู่บ่โอ้ยเบิ่งขา
ตาไงฮะ
แม่เบิ่งขา โอ้ยดอกตะมุตะมิ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะอ่อนๆเลยเนาะ
อืม เป็นกำเลยครับผม
มีอีกมีอีก โอ้ย ดอกน้อยเพิ่น สองดอกโอ้ โอ้ยว่าสิโซ่แน่ แต่ว่าเพิ่นเหี่ยวแล้วเด้
อืม
ฟอแล้วแม่ เพิ่นทรงสิบ่ใหญ่ น่ะมันเหี่ยวบ่ล่ะ ฮะ ไม่ใช่เพิ่นไปเสื้อ พี่ นี่ งามเลย นี่ ปลาใหญ่น้ำเนาะปลานี่
ครับผม
พี่อีก โอ้ยหัวหลุด คนมากคนมาก คนมาก <laughs> หลีซะก่อน โอ้ย ปาดขาแม่ โอ้ยเยี่ยม กำลังออก
เสือเต็มเลย
เสือหลายแห้งบอกคุณยาย
เสือ เสือเต็มเลย
โอ้ย มาจนพอเนาะ โอ้ยกำลังงาม ปาดกำลังออกเนาะ
เป็นงามเลย
บ้านเลย โอ้ย ปาด ขาเนี้ย ปาด แน่นปัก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 
เหมือนจนแตกเลยเนาะ
คลิปใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ มา โอ้ยพี่น้อง ออกในหู ปาดขาเธอเอ๋ยเธอเอ๋ย ดูขาสิปาดที่ดู
สองดอกเลย
ปาด งามเฮียง ปาดเหล็กได้นี่ นี่ เหล็กเด้อพี่น้องเหล็กเด้อ เหล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ดอกมันอยู่ข้างนอกเนาะ โอ้ย ปาดพี่น้องจ้า สามดอกเคียงกันเลย ปาด โอ้ยอ่อนๆอัวๆเลย งามเฮียงงามเฮียง เสียดายมื้อนี้มาค่ำแล้วเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นมาไหมตั้งหลักไหม